มาทำกระท้อนทรงเครื่องกันค่ะ น้ำเปล่า เกลือ มะนาว ทำกินเองคนเดียว ทำยังไงก็ได้นะ จุ่มไม้จุ่มมือไปเลย ปอกกระท้อนกันค่ะ ปอกออกหนาๆนะ อืม จริงๆอ่ะ ถ้าได้กระท้อนห่อเนื้อฟูๆก็จะดีกว่านะ อันนี้คงเป็นกระท้อนห่อต้นแก่นะ ปอกออกหนาๆนะ เพราะว่ามันมันฝาด จุ่มไปก่อนเลย แช่ไว้ก่อนเลย มันจะได้ไม่ดำนะ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็ มันจะเป็น เอ่อ อะไรอะ ความเค็มอ่ะ มันจะได้แทรกเข้าไปในกระท้อนด้วยนะ อ่ะ เป็นคลิปดูเพลินเนาะ ก็จะอาจจะน่ารำคาญนิดหน่อยป่ะ นะ <laughs> ดูกันไป อ่ะ แช่ไว้ แช่ไว้ แล้วเราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หั่นนะ นะ เห็นไหมนะ แล้วก็แช่ โอ้ย ทำนานไปไหมเนี่ย อืม ประมาณนี้อะ แช่ไว้ อีกลูกหนึ่งก็ทำเหมือนกัน แช่ไว้สักหกชั่วโมง เขาว่างั้นนะ คนอื่นนะ แต่แต่เราอาจจะแช่นานกว่านั้น หรือว่าเร็วกว่านั้นก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะ แล้วก็ทำต่อไป แล้วก็หั่นต่อไป นะ อ่ะ ลูกที่สองก็หั่นเสร็จแล้ว แช่ แช่ไว้เลย แล้วทำตอนตอนเย็นก็แช่ไว้จนวันรุ่งขึ้นน่าจะดีนะ คาดว่านะ ทำน้ำราดกระท้อนจ้ะ เกลือน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย กะปิ แบะแซ นะ แบะแซก็หาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไป ราคาไม่แพง เติมน้ำเปล่าพอประมาณ นวดให้เขาละลายนะ แล้วก็ไปตั้งเตาไฟกลางๆ ให้มันเดือดปุดๆสักครู่ก็เบาไฟเคี่ยวให้มันเหนียวนะ พอใช้ได้ คั่วมะพร้าวนะคะเนี่ย จะไหม้ก่อนไหมเนี่ย คั่วไหมเนี่ย นะ เดี๋ยวนะ ถ่ายแค่นี้ก่อน นี่กระท้อนเราก็กดแล้วก็หมุนข้อมือนิดนึงก็จะได้แบบนี้ อืม อีกลูกหนึ่งก็แบบนี้จ้า ทำน้ำราดเลย ตอนนี้น้ำราดเราก็อุ่นๆจ้ะ อุ่นๆข้นๆหน่อยนะ เราจะเอาพริก เราจะใส่พริกป่นด้วย เอาพริกป่นลง เอาเอ่อเอ่อพริกกับหัวหอมลง ก็จะแบบนี้ ใส่พริกป่น หัวหอมแดงซอย แล้วก็พริกเขียวแดง อาจจะเป็นพริกขี้หนูหรือพริก ชี้ฟ้าก็ได้นะ อ่า อันนี้ส่วนน้ำนะ อุ่นๆเล็กน้อย ราด อือฮึ แล้วก็ ถั่วลิสง มะพร้าว คั่ว กุ้งแห้ง เราไม่มีตัวเล็กเนาะ เรามีแต่ตัวใหญ่ นี่ เป็นไง อืม <laughs> มาทานกับปาลิดาเด้อค่ะ อ่ะ อีกลูก อ่า ถั่วลิสง มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้ง นิดหน่อยพอเป็นพิธี เพราะว่าเขาต้องใส่ใช่ป่ะ เออ เราดีเรามีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่แค่นี้เนาะ นี่ เพื่อความ จี๊ด แล้วก็ราดอีกก็ได้ เออ นี่ <laughs> ไปดากินเผื่อเด้อพี่น้อง ไปดากินเผื่อเด้อ มาค่ะเพื่อนๆ กระท้อนสองลูกได้สองจาน ว้าว มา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 หิวจนจะเตรียมน้ำท่าบ่ทันเลยพี่น้อง โอ้ หิวหิวหิว อืม สวรรค์บนดินอีกแล้ว อืม สวรรค์สวรรค์สวรรค์ โอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม นี่ขนาดปาริดาเป็น ผู้สูงวัยเด้ ปาริดาอายุเราเต็มหกสิบเนี่ย ก็ยังชอบเลยเนี่ยด้วยความอร่อยนะ สรุปว่าผู้ใหญ่ชอบนะเนี่ย อืม อืม happy happy สวรรค์สวรรค์ ถ้าเราทำกินเองอะ ทำแล้วก็กินเลยอะ ก็ไม่ต้องใส่แบบแฟก็ได้ นะแต่น้ำตาลข้นหน่อย อืม <coughs> นะ โอ้ยก็ใส่กะกะเอาละ ว่าได้ช่างตวงวัดนี่หยังดอกพี่น้อง พอ ละลายส่วนผสมเข้าด้วยกัน ตอนเอาไปตั้งเตาอ่ะ เขาบอกไม่ให้คนเออ เราก็ดูของมานี่แหละเราก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดได้น่ะนี่อืม อืม เขาบอกว่า ถ้าคนอ่ะมันจะตกทรายเป็นเม็ด เป็นเกล็ดน้ำตาลอืม เราก็ไม่คนนะ อืม ก็ปล่อย ไฟเบาๆให้มันเดือด ปุดๆๆไปเรื่อยๆ ข้นๆ ดูหน้าตาใช้ได้ก็ ยกมายกลงมาทิ้งไว้ให้มันเย็นตัว เอามาใส่ หัวหอมกับพริกสด หัวหอมกับพริกสดต่อ แต่ไปได้ใส่พริกป่นด้วยนะ อืม แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีมะพร้าวคั่ว ถั่วลิสง คั่ว บุบบุบ อืม กุ้งแห้งแบบฝอยอ่ะ ถ้ามีกุ้งแห้งแบบฝอยก็ เอาไปคั่วสักหน่อย ให้มันหอม ปาริดารู้แล้วว่า ถ้าจะมัดใจคนชอบกิน แนวนี้นะ เนี่ยแบบสูตรนี้คือชนะใจคือ แน่นอน เวลาปอกเปลือกอะปอกออกหนาๆไปเลย อย่าไปเสียดาย ทำทีก็ให้มันอร่อย เพื่อนๆรู้ไหม ตอนที่ปาริดาแช่ กระท้อนอะ ก็พอดีมันมืดเนาะ ปาริดาก็ ก็แช่ ยกใส่ตู้เย็นไปเลย กระท้อนก็ยังสีสวย อืม กระท้อนก็ยังสีสวย แล้วก็ ความเค็มเนี่ยกำลังก่อยๆพอดี สรุปว่า เหมือนเรา ดองดองกระท้อนนิดหน่อยข้ามคืนน่ะ อยู่ในตู้เย็นน่ะ อืม ก็แจ่มนะ อันนี้ อันนี้หมายถึงทำกินเองนะ อืม แต่ถ้าทำขายอ่ะ พอ ยกหม้อน้ำ น้ำเคี่ยวอ่ะ ลงจากเตาสักครู่ก็บีบมะนาว แล้วก็เอาทัพพีคนๆหน่อย บอกว่าไม่ให้มันตกเกล็ดนะ อันนั้นใส่ขวดเก็บไว้ได้หลายวัน อืม อืม ถ้าเราทำกินเองทำกินเลยอ่ะ เราทำยังไงก็ได้ อร่อยอยู่แล้วเนี่ย อืม เม็ดเอาไว้กินทีหลัง แล้วติดคอ ตอนนี้กำลังหิวมากๆอยู่ อย่าเพิ่งแทะ ขอเวลาแป๊บ อร่อยสุดๆ อร่อยสุดๆ อร่อยจนอยากทำแจกชาวบ้านชาวเมืองเลยนี่ ถ้ามีตังค์เยอะทำแจกนะเนี่ย อืม อืม เดี๋ยวปาริดาก็จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้แหละ มันหยุดไม่ได้อะค่ะ สองลูกก็คือสองลูกหมดแน่นอนนะคะ อยากจะเรียกว่ากระท้อนเบรกแตก ไม่อยากจะเรียกว่ากระท้อนทรงเครื่องนะ ให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อ ทำกินเด้อ เพื่อนๆ อร่อยสุดๆในสามโลก นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.